สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ เอาเด่นล่าง3ตัว มา1ตัวมาให้ลุ้นหรือว่ามาแบ่งปันกันนะครับพี่น้อง หรือว่ามาแบ่งปันกันนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ ฟรีนะครับพี่น้อง ไม่ได้คิดค่าเสียหายอะไรนะครับ ฟรีล้วนๆนะครับถ้าเข้ามาดูช่องทัย พารวยนะครับฟรี แม้กระทั่งสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรสามารถแคปสูตรไว้ดูกันได้นะครับพี่น้อง สูตรทุกสูตร แคป สูตรไว้ดูกันได้นะครับ พร้อมมาคิดคำนวณกับ ผมเลยนะครับพี่น้อง ว่าตัวเลขก็จะได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับท่านไหนชื่นชอบเหมือนกันนะครับ ลองแคปสูตรไว้ทำดูนะครับว่าตัวเลขจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เหมือนก็ นะครับ ก็ บอกด้วยนะครับบอกกันด้วยนะครับผมก็จะพร้อมจะแก้ไขปัญหาให้ได้เลยนะครับ ก็ลองมาดูครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเด่นล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ปักหลักนะครับสามารถมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยได้นะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ มาลุ้นเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลาครับสูตรนี้นะครับ ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูครับเริ่มแรกที่เขาเดินเข้ามาเป็นงวดแรกนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้135นะครับพี่น้องเป็นงวดแรกที่เขาเดินเข้ามานะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกที่91นะครับเลข1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกของสูตรนี้พี่น้อง ก็ผ่านเป็นงวดแรกของสูตรนี้นะครับ แล้วถัดมาพี่น้องแล้วถัดมาได้680นะครับผลก็ออกอยู่ที่26พี่น้อง เลข6ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่2พี่น้อง แล้วถัดมาครับพี่น้องถัดมาได้135นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่50พี่น้องเลข5ก็มาเข้าที่หลัก10ล่างนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ แล้วถัดมานะครับได้680นะครับผลก็ออกอยู่ที่63นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่63นะครับเลข6ก็มาติดอยู่ที่หลัก10ล่างนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่4พี่น้อง แล้วก็ถัดมาได้135พี่น้องได้135ผลก็ออกอยู่ที่31งวดนี้มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยพี่น้องเห็นไหมครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่5นะครับ แล้วถัดมานะครับได้468นะครับได้468นะครับ ผลก็ออกที่58พี่น้อง เลข8ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่6นะครับพี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่6นะครับ แล้วก็ถัดมา ได้579นะครับผลก็ออกอยู่ที่77นะครับภายในงวดนี้นะครับงวดนี้มาเบิ้ลพี่น้องมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับถือว่ามาเบิ้ลนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่7นะครับพี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่7นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้680นะครับได้680ผลลัพธ์2ตัวล่างและบานงวดนี้ออกอยู่ที่61นะครับเลข6ก็มาเข้าที่ หลัก10ล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่8พี่น้อง แล้วงวดที่ ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะครับพี่น้องได้680เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลยพี่น้องเห็นไหมครับ ตัวเลขได้เหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอะไรนะครับ ออกอยู่ที่8และก็7นะครับพี่น้อง นะครับ ออกอยู่ที่87นะครับ เข้าอยู่ที่เลข8นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่9พี่น้อง สูตรนี้นะครับผ่านเป็นงวดที่9นะครับ งวดที่10นี้เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ส่วนมากจะ มาเข้าอยู่ที่หลัก10เยอะกว่าหลักหน่วยนะครับพี่น้องนะครับหลักหน่วยก็มา3งวดนะครับ หลังจากนั้นเดินมาหลัก10หมดเลยนะครับ6งวดนะครับ แล้วงวดนี้จะมาหลัก10หรือเปล่านะครับพี่น้อง ถ้าไหนชื่นชอบลอง แคปสูตรดูได้นะครับพี่น้องแคปสูตรไว้ดูได้นะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับจะมาหลัก10หรือว่าจะมาหลักหน่วยงวดนี้ครับพี่น้อง ส่วนมากเขาจะเดินมาอยู่ที่หลัก10นะครับพี่น้อง6งวด นะครับ ก็เดินหลักหน่วยมา3งวดนะครับสถิติเขา หลัก10มามากกว่าหลักหน่วยนะครับว่างวดนี้เขาจะเดินหลัก10หรือเปล่านะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือน กันสักหน่อยนะครับเตือนความจำกันนะครับพี่น้อง เตือนความจำหรือว่า นะครับ เตือนความจำกันนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ สูตรนี้ เดินเข้ามา9งวดยังไม่หลุดเลยพี่น้องยังไม่หลุดเลยงวดนี้เขาจะเป็นงวดที่10นะครับ เขาจะสร้างสถิติได้หรือเปล่านะครับ10งวดรวดนะครับเขาจะสร้างสถิติได้เปล่าของงวดนี้นะครับของสูตรนี้นะครับพี่น้อง ว่างวดนี้เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ จะผิดจะถูกก็อยู่ที่สูตรนะพี่น้องนะครับ จะผิดจะถูกก็อยู่ที่สูตรนะครับเหมือนสูตรนี้ครับเขาเดินมานะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ดูว่างวดที่10เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ งวดที่10เขาจะเดินต่อหรือเปล่าเขาจะมาหลัก10หรือว่าจะมาหลักหน่วยกันล่ะพี่น้อง งวดนี้นะครับที่จะถึงนี่งวดวันที่อะไรนะครับ16พฤศจิกายนนะครับ68นี้นะครับมาลุ้นกันเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับมาผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับเป็นสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้680ก็ผลก็ออกที่87ใช่ไหมครับพี่น้องนะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข8นะครับพี่น้อง ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวทำไม เดี๋ยวผมขยายหน้ากล้องเข้ามาอีกนิดหนึ่งพี่น้องเพื่อจะ ได้เห็นตัวเลขชัดๆหน่อย เอ๊ะทำไมมันมัวๆอย่างนี้พี่น้อง ท้องฟ้ามันอึมครึมผม อยู่ในตัวบ้านพี่น้องก็พอดีก็ไม่มีไฟด้วยนะครับไม่มีไฟส่องให้สว่างนะครับจะออกมัวๆพี่น้องใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับพี่น้องดูกล้องผมก่อน พอได้ชัดยังพี่น้อง ผมว่าออกมัวๆอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าท้องฟ้ามันอึมครึมนะครับ ฝนตกนะครับพี่น้องฝนตก ทางบ้านพี่น้องตกไหมครับ มาลุ้นเลยครับพี่น้องผมจะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ2ตัวล่างนะครับก็คือ87นะครับพี่น้อง87นะครับพี่น้องนะครับ <coughs> รู้สึกว่าจะมัวๆนะครับพี่น้องไม่มีไฟด้วยนะครับ 2ตัวล่างนะครับแล้วก็จะใช้ตำแหน่งนี้พี่น้อง นะครับ ตำแหน่งนี้เลยนะครับ3ตัว ท้ายนะครับเลขท้าย3ตัวนะครับก็ มีครั้งที่1และครั้งที่2ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับครั้งที่2พี่น้อง690พี่น้อง6แล้ว90นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละพี่น้องมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วพี่น้อง เริ่มสว่างขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละพี่น้องมาคิดคำนวณให้เหมือนเดิมพี่น้อง นะครับ หลัก10ล่างก็บวกกัน5ครั้งพี่น้องตามขีดเลยพี่น้องนะครับ และหลักหน่วยล่างก็บวกกัน1ครั้งพี่น้องนะครับตามขีดเลย แล้วก็ หลักหน่วยนะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครับบวกกัน1ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยเลข9คงที่พี่น้อง สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้จะเป็นท้ายคอ2ผมจะเขียนแบบนี้นะครับทค2นะครับทค2ก็คือท้ายครั้งที่2นะพี่น้อง มัน นะฮะ พอได้เห็นพอได้ชัดอยู่นะครับพี่น้อง มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้อง <coughs> หลัก10ล่างก็คือเลข8พี่น้อง หลัก10ล่างก็คือเลข8นะครับบวกกัน5ครั้งพี่น้อง บวกกัน5ครั้ง5 8 40นะครับ ก็เอาหลักหน่วยไว้ก็คือเลข0วางเลข0ไว้นะครับ ได้แล้วพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ0บวก7นะครับ0บวก7นะครับ ก็ได้7นะครับ7บวก0ก็ได้7พี่น้อง แล้วก็7บวก9ก็ได้16พี่น้อง7บวก9ก็ได้16อ้าวได้เลขตัวเดียวกันอีกแล้วพี่น้อง ได้เลขตัวเดียวกันอีกแล้ว อีกทีนี้พี่น้อง เพื่อความถูกต้องนะครับ5 8 40ใช่ไหมครับ หลัก10ล่างบวกกัน5ครั้งก็ได้เลข0นะครับ40ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข0 0บวก7ก็ได้7นะครับ7บวก0ก็ได้7นะครับ7บวก9ก็ได้16ใช่ไหมพี่น้อง ก็วางเลข6เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ6นะครับ แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับพี่น้อง6บวก2ได้เท่าไหร่พี่น้องได้8นะครับพี่น้อง8บวก2 8บวก2ก็ได้เลข0ใช่ไหมครับ ได้10ก็คือเอาหลักหน่วยมาก็คือเลข0ได้ตัวเดียวกันอีกแล้วพี่น้อง ทำอย่างไรล่ะพี่น้องได้ตัวเดียวกันแล้วจะมาตัวไหนกันล่ะพี่น้อง ผมจะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะครับพี่น้องนะครับ ปุ้งนะครับ ได้680อีกแล้วพี่น้อง ตัวเลขทำไม มาประจบกันดีแท้พี่น้อง ได้ตัวเดิมเลยพี่น้องได้680ครับ680อีกแล้วจะมาตัวไหนกันล่ะพี่น้อง เขาจะมาตัวไหนกันพี่น้อง ได้680อีกแล้ว พี่น้องชื่นชอบตัวไหนกันอ่ะ เม้นมาบอกกันด้วยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ9งวดยังไม่หลุดเลยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ได้ตัวเลขเหมือนกัน3งวดรวดแล้วพี่น้องแต่เขาก็เดินเข้ามาตลอดนะครับ680 680แล้วงวดนี้นะครับ680เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับพี่น้อง นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับพี่น้องไม่มีใครรู้นะครับเห็นไหมครับ680นี่เขาก็เดินเข้ามาตลอดนะครับเห็นไหมครับ680ก็มา26ครับ680ก็มา63นะครับ680ก็มา61ครับ680ก็มา87แล้วงวดนี้ก็680จะมาตัวไหนกันพี่น้องจะมาตัวไหนกันพี่น้อง หาตัวเด่นมาเลยพี่น้องมาประกบ ลองดูนะครับเผื่อมีโชคมีดวงกันพี่น้อง ลองมาประกบ3ตัวนี้ดูนะครับ พี่น้องมี เด่นตัวไหนกันบ้างครับพี่น้องก็ลองมาประกบกันดูนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภนะครับ เผื่อได้เงินเข้ากระเป๋ากันนะครับ ก็ทุกๆครั้งทุกๆงวดนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องกันแหละครับพี่น้องไม่มีใครชี้นำกันได้นะครับพี่น้อง แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบตัวเลขก็ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องใช่ไหมครับ ชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ บางคนมีโชค ซื้อแบบไหนก็ถูกครับ ซื้อกี่ใบก็ถูกนะครับลอตเตอรี่นะครับถ้าคนมีโชคมีดวงแล้วนะครับ ถ้าคนไม่มีโชคไม่มีดวงซื้อเป็นกรรมก็ ไม่ถูกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง680นะครับจะมากันอีกหรือเปล่านะครับ680สูตรนี้นะครับ680ผ่านมา9งวดนะครับเขาเข้ามารวดเลยนะครับ9งวดนะครับ แล้วงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่10นะครับสถิติเขาก็680นี่เข้าทุกงวดนะครับมาทุกงวดนะครับ680นะครับมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ลองมาลุ้นกันครับว่า680งวดนี้เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านไหนที่ได้แชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นกันนะครับหรือว่าเปิดค่าการมองเห็น ทางช่องผมได้กว้างขึ้นก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปกันนะครับท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามรับชมใหม่ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับก็กรุณานะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทัย พารวยนะครับก็จะได้คิด ได้ค้นหาสูตรใหม่ๆมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง ต่อไปนะครับพี่น้อง มีพี่น้องก็มีช่องนี้แหละพี่น้องนะครับถ้าไม่มีพี่น้องเข้ามารับชม หรือว่ามาเป็นกำลังใจกันก็อาจจะไม่มีช่องนี้นะครับ ก็อยู่ที่กับพี่น้องนะครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องเข้ามาติดตามนะครับมาสนับสนุนช่องนะครับก็มีช่องนี้เหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องนะครับก็มาแบ่งปันหรือว่ามาเป็นแนวทางให้นะครับ แต่ เลขบนผมไม่ค่อยได้ทำนะครับพี่น้อง บนผม ไม่มีสูตรเลยนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้ทำเลยนะครับ พอดีจังหวะเวลาก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับพอดีก็2ตัวล่างนี้ก็แทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้วนะครับ ทำสูตรหวยนี่ครับ ก็ทำงานไปด้วยนะครับพี่น้องงานก็รัดตัวนะครับ ใน ตัวเลขผมก็ทำนะครับตัวเลขผมก็ทำนะครับแต่พอดีก็ไม่ได้ทำบนนะครับสูตรบนนะครับได้ทำแต่สูตรล่างพี่น้องนะครับ เดี๋ยวถ้าโอกาสดีๆนะครับเวลาจังหวะเหมาะเจาะดีๆก็จะพยายามหานะครับ หาสูตรบน มาเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะครับท่านไหนชื่นชอบบนนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับพี่น้องผมจะทำสูตรบนนะครับก็ยังมีโอกาสถ้ามีเวลาจริงๆนะครับผม ก็จะทำมาเป็นแนวทางให้นะครับบนนะครับแต่ช่วงนี้ก็ทำแต่ล่างอย่างเดียวพี่น้อง ล่างก็แทบจะไม่มีเวลาทำแล้วพี่น้อง เป็นบางครั้งก็ได้ลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามรับชมก็ขออภัยด้วยนะครับบางครั้งท่านก็ จะเข้ามาติดตามก็นะครับไม่มี ให้ชมให้เห็นหรือว่าไม่มีคลิปให้ชมให้เห็นกันนะครับ ก็เพราะเวลานั่นแหละครับพี่น้องไม่มีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พอมีเวลานะครับก็ มาทำสูตรให้ชมกันอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้นะครับก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชมแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีเฮงปังๆกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ